เที่ยงข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by ซิโก้สไตล์ประจำวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยใช้ผู้บ้าคลั่งบอลไทยครับเราดูข่าวบอลไทยเที่ยงนี้กันดีกว่านะครับผมว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างครับฟุตบอลไทยเที่ยงนี้ สมาคมฟุตบอลตั้งงบให้นิชิโนะเตรียมทีมชาติไทยตระเวนดูไทยลีก โดยกันที่ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะผมเตรียมตั้งงบให้กับอากิระนิชิโนะกุนซือทีมชาติไทยเตรียมทัพช้างศึกและก็ตระเวนดูบอลไทยลีกแม้ปีนี้จะไม่มีโปรแกรมทีมชาติแข่งขันก็ตามทีครับ หลังจากที่อากิระนิชิโนะกุนซือทีมชาติไทยได้เดินทางเข้าประเทศไทยแล้วและอยู่ในระหว่างการกักตัว สิบสี่ วันล่าสุดพาทิตย์สุภพงศ์เลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้เปิดเผยมาว่าอาจารย์นิชิโนะนั้นได้ส่งแบบแผนคร่าวๆนะฮะมาให้แล้วนะฮะซึ่งจากนี้ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลนั้นและก็ฝ่ายเทคนิคก็จะตั้งงบประมาณมาให้กับอาจารย์นิชิโนะได้ทำงานนั่นเอง สำหรับการทำงานเบื้องต้นของอาจารย์นิชิโนะนั้นก็คือการตระเวนดูฟุตบอลไทยลีกในคู่ต่างๆส่วนแผนงานขั้นต่อไปทางอาจารย์นิชิโนะนะฮะ จะบอกรายละเอียดเพิ่มเติมในสัปดาห์นี้ ส่วนเรื่องผู้ช่วยโค้ชและก็ทีมงานสตาฟยังไม่มีการแจ้งจากทางนิชิโนะมาว่าต้องการกี่คนและเป็นใครกันบ้างซึ่งต้องรอข้อมูลตรงนี้จากอาจารย์นิชิโนะซะก่อนทั้งนี้ทีมชาติไทยจะไม่มีโปรแกรมการแข่งขันในปีนี้เนื่องจากทั้งฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกและก็ เอ เอฟ เอฟ สกีคัพถูกเลื่อนออกไปแข่งขันปีหน้าทั้งหมดเลย เป็นว่างานนี้นะผมทางสมาคมฟุตบอลไทยนะฮะก็เตรียมงบประมาณให้กับอาจารย์นิชิโนะเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวก็จัดสรรกันอีกทีนึงนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ คอนโซเล่กร่อยซัดจุดโทษพลาดทดเจ้าเจ็บจืดศูนย์ต่อศูนย์ไร้ชัยหกนัดติดต่อกันชนาธิปโดนเปลี่ยนทดเวลาบาดเจ็บ โดยกันนี้ทางคอนซาเลซัปโปโรนะฮะสุดเซ็งได้จุดโทษเฉยเลยนะฮะแต่ปิดบัญชีไม่ได้นะฮะเป็นการเปิดบ้านบูนาโกย่าแกมปัสไปศูนย์ต่อศูนย์ทำสถิติหาชัยชนะไม่เจอมาหกนัดติดต่อกันแล้วแต่การเก็บเพิ่มได้หนึ่งคะแนนเนี่ยทำให้แซงโยโกฮาม่า เอฟ ซี ขึ้นมาอยู่อันดับที่สองของตารางคะแนนชั่วคราวขณะที่เจ้าเจชนาธิปสงกสินลงสนามช่วยทีมครบเก้าสิบนาทีเต็มอีกเกมในศึกเจลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะฮะ โดยกันนี้ศึกฟุตบอลเมจิยาสุดะเจลีกวันฤดูกาล สองพันยี่สิบ แมตช์วีค สิบสาม นะผมประจำวันเสาร์ที่ผ่านมานะฮะที่สนามซัปโปโรโดมเกมในคู่ระหว่างคอนซาเลซัปโปโรต้นสังกัดของเจ้าเจมาซี่เจชนาธิปสงกสินและเจ้าตองกวินธรรมชนันที่ลงสนามไปทั้งหมด สิบสอง นัดไป สิบสาม แต้มอยู่อันดับที่ สิบสาม ของตารางคะแนนเปิดบ้านรับมือนาโกย่าแกมปัสที่มี ยี่สิบสาม แต้มจากทั้งหมด สิบเอ็ด นัดรั้งอันดับที่ สาม ของตารางคะแนนในเวลานี้ โดยการนี้มิไฮโรเปโตวิชนะครับผลซื้อใหญ่ของทางคอนซา ผลงานห้านัดหลังสุดในลีกยังไม่สามารถหาชัยชนะเจอเลยโดยแพ้ไปถึงสี่นัดเก็บได้เพียงแค่แต้มเดียวจากทั้งหมดห้านัดเท่านั้นซึ่งเกมนี้ชนาธิปสงกสินที่สั้นนี้ยิงไปทั้งหมดหนึ่งประตูกับอีกห้าแอสซิสต์ออกสตาร์ทตัวจริงตามเดิมนั่นเองครับ ส่วนตำแหน่งผู้รักษาประตูยังใช้งานทาคาโนริ ซูเกโนะต่อไปหมายตัวจะไม่สามารถเก็บคลีนชีทได้เลยแถมเสียประตู แปด นัดติดต่อกันและก็เสียไปถึง ยี่สิบเอ็ด ลูกก็ตามนะฮะโดยรายของตองกวินนั้นยังคงต้องรอโอกาสในการลงเล่นเจลีกเช่นเดิมต่อจากฟุตบอลถ้วยลูวันคัพ สองพันยี่สิบ ที่ได้ลงไปเฝ้าเสาแล้ว สอง นัด ส่วนด้านทีมเยือนนาโกย่าแกมปัสภายใต้การคุมทีมของมาซิโมฟิสคาเดนติเฮดโค้ชชาวอิตาลีวัย ห้าสิบสอง ปีไม่ได้มีปัญหาในการจัดทัพนะฮะพร้อมลงสนามเต็มอัตราศึกอย่างแน่นอนนำทัพมาโดยมูคานาซากิและก็แกนหลักอื่นๆอยู่กันครบครันไม่ว่าจะเป็นนาโอกิไมดะมาติอุสรวมไปถึงกาเบรียลซาเวีย เริ่มเกมมาแค่สี่นาทีเป็นฝั่งนาโกย่าแกมปัสผมมาเสียวก่อนเมื่อกาเบรียลซาเวียเปิดบอลจากริมเส้นฝั่งซ้ายเข้ากลางประตูให้อากิโตะฟุกุมุริมงเคลียร์บอลไม่ค่อยดีมาเข้าทางปืนของโชอินากาอิ ซัดฮาฟวอลเล่ด้วยซ้ายเต็มข้อบอลพุ่งชนคานเต็มๆ ช่วยคอนซาเกือบเสียประตูแบบบุดหวิดกันเลยทีเดียว ต่อมาทีที่เจ็ดนะผมทางคอนซาเลซัปโปโรนั้นมีลุ้นกันบ้างเมื่อชนาธิปสงกสินเปิดทะลุช่องไปให้กับโยชิอากิโคมาอิสับไกลยิงในกรอบเขตโทษยังดีที่ยูทากะโยชิดะกองหลังทีมเยือนยังตามมาสไลด์บล็อกได้บุดหวิดซึ่งเมสซี่เจเกือบทำแอสซิสต์ที่หกได้ในเกมนี้ นาทีที่สามสิบสี่นะผมจากความผิดพลาดของทาคานุริสุเกโนะจ่ายบอลให้กับเพื่อนเล่นยากหน้ากรอบเขตโทษนะฮะ โดยมาติอุสคาสโทนั้นวิ่งมานะผมแย่งบอลก่อนที่จะเปิดเข้าเสาแรกให้กับนาโอกิไมดะตวัดยิงเร็วยังดีที่ลูกยิงไม่ตรงกรอบนะฮะทำให้คอนซารอดเสียประตูอีกครั้ง ช่วงท้ายครึ่งแรกเจ้าชินยังหวุดหวิดเสียประตูกันอีกครั้งนะฮะเมื่อนาโกย่าแกมปัสได้ฟรีคิกกลางสนามเมื่อกราเบียลซาเวียเปิดบอลยาวมาในกรอบเขตโทษให้กับชินโนสุเกะ นาคาทานิมงชงมาที่กลางประตู เหมือนกับว่าไปกักจังหวะกันนะครับผมกับทางชุนตะทานากะไปปล่อยบอลตกนะครับยังดีที่มูคานาสกิที่วิ่งตามมาคิดไม่ถึงว่าซูกิโนะจะปล่อยบอลออกมาแบบนี้เลยเสียจังหวะไปด้วยนะฮะตามชาร์จไม่ทันหมดครึ่งแรกที่ทั้งสองทีมยังเสมอกันอยู่ศูนย์ต่อศูนย์ มาต่อที่ครึ่งหลังนะผมนาทีที่ห้าสิบสามนะฮะชนาธิปสงกสินพาบอลมาจ่ายให้กับไดกิซุกะล็อกด้วยเท้าซ้ายก่อนยิงด้วยขวาแต่บอลโด่งเหินข้ามคานออกไปเยอะ นาทีที่หกสิบสามคอนซาเลซัปโปโรนั้นทำการเปลี่ยนตัวครั้งแรกนะฮะโดยส่งเจโวทรอยลงมาแทนโยชิอากิโคมาอิ นาทีเจ็ดสิบหกนะผมทางคอนซาเลซัปโปโรนั้นช่วยได้ประตูขึ้นนำอย่างน่าเสียดายเมื่อลูคัสเฟอร์นันเดสดีดบอลทะลุช่องอย่างสวยงามให้กับไดกิซุกะยิงติดมือทากาโนริซูเกโนะนิดหน่อยนะฮะแต่ที่ทางบอลกำลังจะข้ามเส้นเป็นประตูอยู่แล้วยังดีที่โยอิชิมารุยามะตามมาเคลียร์ทิ้งบนเส้นได้อย่างเส้นแดงผ่าแปดกันเลยทีเดียว นาทีที่ แปดสิบเจ็ด เจ้าถิ่นช่วยได้ประตูอีกเหลือเชื่อนะฮะ เมื่อชนาธิปสงกสินจ่ายให้กับเจโบทรอย ซึ่งชิงจังหวะเดียวให้กับดักราสโอลิเวล่าหลุดไปยิงกระจอหน้าปากประตู แต่ดักราสคนนี้ก็ยิงนกออกหลังไปเองนะฮะ อย่างน่าเคกะโหลกซะจริงๆ ช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะผม ห้าทีนะฮะเจ้าถิ่นได้เฮอีกครั้ง เมื่อโยกิโซมะที่ลงมาช่วยเกมรับพลาดทำแฮนด์บอลในกรอบเขตโทษ ผู้ตัดสินชี้เป็นจุดโทษให้คอนซะทันที ซึ่งลูคัสเฟอร์นันเดสคนนี้ขออาสาเป็นมือปืน แต่เจ้าตัวยิงไม่ดีเลยนะฮะ ไปติดเซฟของมิเชล ลันเกรัตเต็มๆ ชวดได้ประตูอย่างน่าเสียดาย ช่วงเวลาที่เหลือทั้งสองทีมทำอะไรกันไม่ได้เพิ่มนะฮะ หมดเวลาจึงเสมอกันไปแบบไร้สกอร์ ศูนย์ต่อศูนย์ แชร์แต้มกันไป ซึ่งคอนซะยังไม่เจอชัยชนะมาแล้ว หก นัดติดต่อกัน เก็บเพิ่มได้อีก หนึ่ง คะแนน แซงโยโกฮาม่า เอฟซี ขึ้นมาอยู่อันดับที่ สิบสอง ของตารางคะแนนชั่วคราวขณะที่นาโกย่าแกมปัสอยู่อันดับที่ สาม ตามเดิมนั่นเอง เป็นนั้นว่าเป็นที่น่าเสียดายจริงๆนะฮะที่ทางคอนซาเลซัปโปโรนั้นไม่สามารถและผมจบสกอร์ได้นะฮะ ซึ่งมีโอกาสจังหวะหลายครั้งต่อหลายครั้ง รวมไปถึงลูกยิงจุดโทษที่น่าจะได้แต่กลับกลายเป็นว่าไม่ได้ซะอย่างนั้นนะฮะ น่าเสียดายจริงๆในครั้งนี้ เราดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ เหตุผลที่กวินควรได้รับโอกาสเป็นมือหนึ่งของทางคอนซะ นับเป็นผลงานที่ย่ำแย่ซะเหลือเกินนะผมในช่วงนี้สำหรับทางคอนซาเลซัปโปโร หลังผลงาน หก นัดหลังสุดเนี่ยในเกมลีกแพ้ไป สี่ เสมอไป สอง หาชัยยังไม่เจอเลยในช่วงนี้ โดยกันนี้มิเฮโรเปโตวิชกุนซือของเซอร์เบีย ถือเป็นกุนซือสมองเพชรคนหนึ่งของวงการฟุตบอลญี่ปุ่นนะฮะด้วยแทคติกและก็ระบบการเล่นที่ไม่เหมือนใคร เช่นในฤดูกาลนี้เราจะเห็นได้ว่าช่วงที่มูซาชิซูซูกิกองหน้าตัวเก่งของทีมได้รับอาการบาดเจ็บก่อนหน้านี้ที่ปัจจุบันย้ายไปเล่นในลีกเบลเยียมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งแผนการการเล่นของนกแมวเมืองเหนือเนี่ยแม้จะมาในระบบ สาม สี่ สาม แต่การยืนข้างหน้านั้นไม่มีใครที่เป็นกองหน้าตามธรรมชาติ เราจึงได้เห็นผู้เล่นอย่างชนาธิปสงกสินหรือทาคุมะอาราโนะดันขึ้นไปเล่นในตำแหน่งกองหน้านะฮะแม้ผลงานของทีมไม่เป็นไปตามเป้าหมายแต่นี่ก็คือการสะท้อนแนวความคิดของการนำทีมของเปโตวิชว่าเป็นกุนซือชอบลองอะไรแปลกๆใหม่นะฮะ ไม่เพียงแต่ในส่วนของแผนการเล่นแบบใหม่ที่ถูกนำมาทดลองใช้ในฤดูกาลนี้เรื่องของตัวผู้เล่นเองของกุนซือวัย หกสิบสอง ปีคนนี้ก็ทำสิ่งที่ไม่คาดคิดเช่นกันซึ่งการใช้งานซึโยชิ โอกาชิวะศูนย์หน้าวัย ยี่สิบสอง ปีคนนี้ที่เพิ่งเซ็นสัญญากับทีมในฤดูกาลนี้ลงเจลีกนัดแรกของตนเองพร้อมตัดตำแหน่งตัวจริงในเกมที่คอนซาเปิดบ้านแพ้คาวาซากิฟอนโตเร่ทีมบิ๊กเนมจ่าฝูงไปด้วยสกอร์ หนึ่งต่อหก ซึ่งล่าสุดนะผมจัดการดึงไทกะนากาจิมะกองหน้าวัย สิบแปด ปีจากโรงเรียนมัธยมคุนิมิในเมืองนางาซากิที่มีส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตรมาร่วมทัพไม่แน่ว่าเราอาจจะได้เห็นไอ้หนูรายนี้ลงเล่นเจลีกหลังจากนี้เลยก็เป็นได้ ลองมองมายังตำแหน่งผู้รักษาประตูกันบ้างนะครับผม ห้า นัดหลังสุดเนี่ยทาคานุริสุเกโนะผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมเสียไปทั้งหมด เจ็ด ประตู แต่ยังไงก็เสียสานะของนายทวารนะผมวัย สิบหก ปีคนนี้ยังคงเป็นมือหนึ่งอย่างแน่นอน เพราะกวินนั้นถูกวางไว้ให้ลงเล่นเฉพาะฟุตบอลถ้วยเท่านั้น แต่ถ้ายกเหตุผลด้วยการที่กุนซือซัปโปโรนั้นเป็นของชอบลองอะไรใหม่ๆนะฮะ ฉะนั้นแล้วการเลือกใช้เจ้าตองตำแหน่งตัวจริงบ้าง ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรนะฮะ หากยึดเหตุผลการลองผิดลองถูกของทางเปโตรวิช อย่าลืมนะว่าฤดูกาลนี้การแข่งขันในเจลีกนั้นไม่มีตกชั้น ฉะนั้นแล้วหลายทีมเลือกจะสร้างทีมชุดใหม่จากฤดูกาลนี้ ซึ่งสัญญายืมตัวของนายประตูทีมชาติไทยนั้นมีแค่หนึ่งฤดูกาลเท่านั้น หากอยากรู้ว่าดีหรือไม่ดีจริง ควรได้รับโอกาสลงสนามในเกมลีกเพื่อจะได้วางแผนตำแหน่งนายทวารของสโมสรได้อย่างถูกต้องในฤดูกาลหน้านั่นเองครับ อ่านะผมเป็นว่างานนี้นะฮะ นี่ก็เป็นการพูดถึงเหตุผลว่าทำไมนั้นกวินสมควรจะได้รับโอกาสเป็นมือหนึ่งของคอนซาสักทีนะฮะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะผมว่าทางมิเฮโรเปโตรวิชนั้นจะมีแผนเด็ดอะไรกันมาใช้อีกไหม ต้องรอลุ้นกันต่อไปครับงานนี้ และนี่ก็เป็นเที่ยงทันข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by ซิโก้สไตล์ประจำวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยใช้ผู้ว่าครั่งบอลไทยครับ